พี่ใหม่เป็นคนตลกอ่ะ
แล้วไงแล้วหนูชอบคนตลกปะ
ชอบฟังชอบฟัง
หนูชอบคนตลกปะ
หนูชอบน้องแป้งน้องแป้งเป็นคนตลก
เอ้าไม่พี่ถามเฉยว่าหนูชอบคนตลกปะ
หนูชอบคนตลก
งั้นพี่ก็ตรงสเปคหนูอย่างหนึ่งละ
แค่อย่างเดียวอ่ะ
หนูชอบคนดูแลเอาใจใส่ปะ
โอ้โหน้องเขาทำมากขนมเหนิมมา
ไม่พี่ถามว่าหนูชอบคนดูแลเอาใจใส่
หนูชอบ หนูชอบ
เออ โอเค แล้วพี่ดูแลเอาใจใส่หนูปะ
ดูแลเอาใจใส่
อ่าโอเคสองพอยละ แต่ก่อนคอมเมนต์คือแย่มากพี่ใหม่อย่าฝืน ให้มันจมไปเลยเรือลำนั้นน่ะ เรือที่มันมาก่อนน่ะ
เออ
เข้าใจปะ ให้มันจมไปเลย
เพราะเรือนี้มาแรงนะคะ
ให้มันจมไปเลย ไอ้ใหม่เบิ้ลน่ะ
ถ้าโจมเหอะหนูยังนอนกับผัวอยู่เลยตอนนี้
ทุกคนตาบอดแล้วนะคะทุกคน
ไม่ใช่ไม่ได้บอดใส่นี่เฉย
แต่เขาตาบอดแล้วนะคะทุกคน
ก็ความรักใครก็ตาบอด
อุ้ย
แรงมากพี่ไม่ใช่ผัวหนูพี่เป็นเมียหนู
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ออฟใหม่เหรอ
นี่ไงเขาบอกว่าใหม่เต๋อเอาเต๋อใหม่